วันนี้ผมจะพาทุกคนมาใส่นี่เลยครับ เขาเรียกว่าลิงก์ทางโซเชียลครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนันนันมาแชร์นะครับ ในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาใส่รายละเอียดเกี่ยวกับหน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้เลยครับทุกคนนี่ฮะถ้าใครนะครับที่มีช่องเป็นของตัวเองนะครับผมมีมีรายละเอียด IG อะไรต่างๆนะครับเป็นของตัวเองเนาะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาใส่กันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับเราก็กด สาม จุดตรงนี้นะครับทุกคนนี่เสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับจากนั้นเราก็เลื่อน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 ลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอ่าไปไหนละเออนี่ไงนี่นะครับเข้ามาตรงคำว่าลิงก์ตรงนี้นะครับทุกคนเสร็จปุ๊บเราก็กดแก้ไขนะครับ กดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับนี่เลยนะฮะเราก็จะเห็นคำว่าเพิ่มลิงก์ทางโซเชียลเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนๆดูนะครับอ่า Instagram ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลบออกไปก่อนนะครับ Instagram หายไปแล้วนะครับทุกคนเราก็กดเพิ่มลิงก์ทางโซเชียลนะครับนี่เราก็เลือกบริการนะครับทุกคนนี่เอาจริงๆเขามีให้เพิ่มเยอะมากเลยนะครับนี่มีแม้กระทั่ง ไลน์ นะครับทุกคนนี่ใครมีอะไรนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี่นะผมผมจะเพิ่ม Instagram ให้ดูนะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บเราใส่ชื่อ Instagram นะครับชื่อบัญชีของ Instagram เอาจากไหนครับทุกคนเอาจากตรงนี้นะครับทุกคนให้เรานะครับเอาชื่อตามนี้เลยครับทุกคนนี่อันนี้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 นะครับนี่เราก็เอาชื่อตรงนี้นะครับแล้วก็มาใส่นะครับนี่เราก็ใส่ชื่อตามนี้เลยครับอันนี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะมันก็จะขึ้นผมก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนเราก็กดเรียบร้อยนะครับนี่พอกดเรียบร้อยนะครับทุกคนเขาก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่าเสร็จปุ๊บนะครับนี่เราก็สามารถเลือกได้ว่าตรงนี้จะให้เป็นสาธารณะหรือว่าเฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่ดูได้นะครับผมเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมและทีนี้นะครับหลายคนนะครับถ้ามีช่อง YouTube นะครับทุกคนอ่ะช่อง YouTube ของผมใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถเพิ่มนะครับแล้วก็เลือกบริการนะครับก็กด YouTube ได้เลยครับใส่กี่ช่องก็ได้นะครับมีกี่ช่องก็ใส่มาให้หมดเลยนะฮะวิธีการใส่ช่อง YouTube นะครับทุกคนให้เราไปเอาตรงแบบข้างหลังลิงก์อ่ะแล้วข้างหลังลิงก์เอามาได้ยังไงโดยกฎของ YouTube แล้วครับทุกคนเวลาเราจะสร้างลิงก์เป็นของตัวเองได้เนี่ยเราต้องมีคนติดตามเกินหนึ่งร้อยคนก่อนเราถึงจะสร้าง ยู อาร์ แอล เป็นของตัวเองได้ถูกไหมครับนั่นแหละครับเราเอาท้ายสุดของ ยู อาร์ แอล นั่นแหละมานะครับแล้วทำไมของผมไม่เป็นนันมาแชร์ล่ะเพราะแต่ก่อนนะครับตอนที่ผมครบหนึ่งร้อยนะครับผมใช้ชื่อว่าณนัน Channel ครับทุกคน <laughs> ทีนี้นะครับด้วยความที่ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมาเรื่อยๆนะครับผมก็เลยกลายเป็นนันมาแชร์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับณนัน Channel ก็คือลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับข้างหลังสุดนะครับของช่องผมนันมาแชร์นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการใส่นะครับลิงก์ทางโซเชียลของเรานะครับทุกคนนี่เลยเสร็จแล้วนะครับเราก็กดบันทึกไปนะครับผมปึ้ง นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเขาก็จะมาโชว์หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับทุกคนนี่วิธีการใช้งานนะครับ เวลามีคนเข้ามาดูโปรไฟล์ของเราแล้วอยากจะดูนะครับ อยากจะลิงก์เข้าไป Instagram นะครับเขาก็กดจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับปึ้งนะครับ มันก็จะเด้งไปที่แอป Instagram ของเราเลยนะครับผมหรือแม้แต่ช่องของเรานะครับนี่อย่างนันนัน Channel นะครับก็คือช่องนันมาแชร์นะครับ จิ้มเข้าไปป้องนะครับเขาก็พาไปที่ช่องนันมาแชร์เลยครับผมโอ้โห ง่ายแบบนี้เลยครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้คนที่เข้ามาเจอเรานะครับ สามารถติดตามเราในช่องทางต่างๆ ได้นะครับทุกคนนะอันนี้ก็สามารถไป adapt ใช้ได้เลยครับใน Facebook ของตัวเองนะครับผมโอเคครับทุกคนถ้าทราบวิธีการแล้วก็ไปจัดกันได้เลยครับผม แล้วกลับมาพบกับคลิปใหม่ในครั้งหน้าอ๋ออย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ